จงชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับเพราะว่าวันเดียวของพระเจ้าก็เหมือนกับพันปีเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาช้าเรารู้ไหมครับนั่นเป็นโอกาสนะครับเพื่อให้คนได้กลับใจใหม่มากขึ้นและเป็นโอกาสที่ทำให้คนพินาศจะได้รับความรอดด้วย
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องท่านวันนี้เราพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจจะขอนำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวอยู่ในหนังสือสองเปโตรบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า
สองเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งถึงเก้า
ท่านที่รักทั้งหลาย นี่เป็นจดหมายฉบับที่สองที่ข้าพเจ้าเขียนถึงพวกท่าน และในจดหมายทั้งสองฉบับนั้น ข้าพเจ้าได้สะกิดใจอันซื่อสัตย์ของพวกท่าน ด้วยการเตือนความจำ เพื่อพวกท่านจะระลึกถึงถ้อยคำ ที่พวกผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ได้กล่าวไว้เมื่อก่อน และระลึกถึงบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดที่ตรัสทางบรรดาอัครทูตของพวกท่าน ก่อนอื่นพึงรู้ข้อนี้คือ ในวาระสุดท้าย พวกที่ชอบเยาะเย้ยจะมาเยาะเย้ย และทำตามตัณหาของตนเอง และจะถามว่า พระสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษล่วงหลับไปแล้ว ทุกสิ่งก็เป็นอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ทรงสร้างโลก เพราะว่าพวกเขาจงใจลืมข้อนี้เสีย คือโดยพระวจนะของพระเจ้า ฟ้าได้อุบัติขึ้นตั้งแต่โบราณ และแผ่นดินได้เกิดออกมาจากน้ำ และด้วยน้ำ โดยน้ำนั้นเอง โลกในเวลานั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยน้ำท่วม และโดยพระวจนะเดียวกันนั้นเอง ฟ้าและแผ่นดินในปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้สำหรับไฟ ถูกเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันพิพากษา และวันหายนะของบรรดาคนอธรรม แต่ท่านที่รักทั้งหลาย อย่ามองข้ามความจริงข้อนี้เสีย คือวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนกับพันปี และพันปีก็เป็นเหมือนกับวันเดียว องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้น แต่ทรงอดทนกับพวกท่าน พระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลย แต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่
มีเรื่องจริงอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะหยุดความคิดของผู้อื่นได้เราไม่สามารถที่จะปิดปากคนที่ชอบพูดเสียดสีวิพากษ์วิจารณ์แต่สำหรับตัวเราเองในฐานะผู้เชื่อแหละครับเราต้องไม่ยอมให้คำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นมาทำลายหรือมาลดหย่อนความเชื่อในชีวิตของเราเลยพี่น้องครับในยุคสุดท้ายเนี่ยจะมีคนมาพูดเยาะเย้ยอาจจะมาพูดว่าไหนที่บอกว่าพระเยซูจะเสด็จมาแล้วเห็นพูดมาตั้งนานไม่เห็นมาเลยไหนว่าพระเยซูจะมาแล้วให้มารอก็ไม่มีประโยชน์อะไรพระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่ามนุษย์ไม่รู้หรอกครับว่าพระเยซู เป็นเจ้านายเหนือกาลเวลาแม้นพระเยซูจะมาตอนไหนในเวลาที่เราชอบใจหรือในเวลาที่เราคาดคิดไว้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของพระองค์และนี่คือความจริงที่ปรากฏในพระคัมภีร์เรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าวันเวลาของพระเยซูจะเสด็จมาแต่เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรในการรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูต่างหากผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งว่าพลังความคิดนะฮะที่ยิ่งใหญ่นะของเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยจะมาพร้อมกับการรู้จักการเตรียมชีวิตให้พร้อมกับการเสด็จมาของพระเยซูเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแม้ว่าเราจะได้ยินเราจะได้ฟังคนพูดเรื่องการเสด็จมาของพระเยซูหรือบางคนก็พยากรณ์ว่าจะมาวันนี้วันนู้นและพระเยซูก็ไม่ได้มาแต่ทั้งหมดนี้อย่ามาลดหย่อนความเชื่อและความหวังของเราเลยความคิดของเราจะมีพลังภายใต้ความคิดที่เราพร้อมเสมอในการรับการเสด็จมาของพระเยซูพี่น้องจำได้ไหมครับในสมัยของโนอาห์พระเจ้าสั่งให้โนอาห์เนี่ยต่อเรือและบอกว่าจะมีภัยพิบัติคือน้ำท่วมโลกทุกคนได้ยินเรื่องนี้นะครับก็มีแต่หัวเราะนะฮะเยาะเย้ยแล้วก็คิดว่าน้ำจะท่วมโลกได้อย่างไรและไปต่อเรืออยู่บนที่สูงจะมีประโยชน์อะไรแต่ท้ายที่สุดนะครับคนที่หัวเราะคนที่ปฏิเสธโนอาห์ก็ปฏิเสธแผนการของพระเจ้าวันที่ฝนตกวันที่น้ำท่วมคนที่เข้าในเรือก็รอดแต่คนที่อยู่นอกเรือก็ตายหมดวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่สองเนี่ยถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่าจะเป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับพระองค์มาเพื่อจะพิพากษาโลกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ก็จะได้รับการพิพากษาจะได้รับความรอดแต่คนที่ปฏิเสธคนที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์ก็จะได้รับการพิพากษาแล้วเขาจะต้องได้รับโทษแห่งการพิพากษานั้นพี่น้องครับวันนี้เราไม่ต้องท้อแท้นะครับถ้าเราจะต้องถูกเยาะเย้ยถูกข่มเหงเพราะเหตุความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้ามีทางออกครับพระเจ้ามีความพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายทุกคนและผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้รับเกียรติให้เป็นลูกของพระองค์ศักดิ์ศรีของเราคือลูกของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแน่นอนที่สุดพระเจ้าจะปกป้องคุ้มภัยเราวันนี้แม้ว่าพระเยซูจะมาช้าไม่ใช่พระองค์จะไม่มาวันนี้พระเยซูจะมาช้ามาไม่ตรงใจของเราก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะหวาดหวั่นเพราะพระคัมภีร์ได้บอกเหตุผลที่พระเยซูจะมาช้าด้วยในสองเปโตรบทที่สามข้อที่เก้ากล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่ทรงอดทนกับพวกท่านพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยแต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่เห็นไหมครับว่าพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ต้องการให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยที่องค์พระเยซูคริสต์เสด็จมาช้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระองค์ทรงเปิดโอกาสให้เราทั้งหลายทุกคนได้มีโอกาสประกาศเรื่องพระเจ้าให้คนได้ได้ยินได้ฟังได้รับความรอดผ่านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับเราต้องน่าชื่นชมยินดีว่าสิ่งเหล่านี้ คือความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์วันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าไม่มีโอกาสใดนะฮะที่ดีกว่าโอกาสของวันนี้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้และโอกาสดีที่เรามีอยู่ในวันนี้คือโอกาสที่เราจะสามารถตอบสนองพระคุณของพระเจ้าได้ด้วยการประพฤติตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนและการประกาศข่าวดีแห่งองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับจงชื่นชมยินดีเถิดจงรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์อย่างจดจ่อและรู้ไหมครับว่าแผ่นดินสวรรค์มีคุณค่ากว่าทุกสิ่งการที่เราลงทุนเพื่อแผ่นดินโลกนี้ลงทุนเพื่อการรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ก็คุ้มค่ามากจริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรครับเราอธิษฐานด้วยกันขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่ที่สุดและพระคุณของพระเจ้าก็มากเหลือกว่าสิ่งใดๆทั้งหมดที่ข้าพระองค์เคยได้รับมาวันนี้พระเยซูทรงสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกและพระองค์จะเป็นผู้พิพากษาโลกนี้และขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่นใจในการเตรียมชีวิตเพื่อรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูและรวมทั้งการดำเนินชีวิตประจำวันที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยืนหยัดและจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าความรักของพระองค์ไม่ต้องการให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพินาศเลยและความรักนี้จะส่งต่อให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเห็นด้วยเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะประกาศข่าวดีและประกาศนำคนอีกมากมายมาถึงความรอดวันเวลาที่พระเยซูเสด็จกลับมาช้าจึงเป็นโอกาสที่ดีเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะพูดข่าวดีแห่งความจริงนี้และให้สิ่งเหล่านี้อยู่ในใจของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกๆคนด้วยขอพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาและเป็นกำลังให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ฟังผ่านรายการ Living Life แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGN THAI เวลาเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อทีมทำงานนะครับและรวมทั้งการมีส่วนถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรในการส่งต่อให้กับคนอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ